เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ นี่นะครับ ตอกติวใบเขียวคัดพิเศษนะครับ ข้อดีคือเสียงใสนะครับ ดีนะครับ เสียงใสดีนะครับ ลูกค้าเอาไปกับเขาดีนะครับ แต่ว่าพี่น้องต้องขยันรีดใบเนี่ยนะครับ เพราะว่าเป็นตอกใบแข็งนะครับ เป็นตอกใบแข็งนะครับ อ่ะ มาแล้วนะครับ ตอกสั่นหนูค่ายเด็กบ้านนอกนะครับ ตอกสั่นหนูชุด 2567 นะครับ มาแล้วนะครับ ขายอยู่สามแบบนะครับ สามชุดนะครับ มีตอกติวใบเขียวนะครับ ตอกเนื้อ แล้วก็ตอกติวธรรมดานะครับ นี่รายละเอียดตอกติวนะครับ นี่คือตอกติวใบเขียวนะครับ นี่ตอกติวใบเขียวนะครับ คัดพิเศษนะครับ แล้วก็มีตอกเนื้อนะครับ เป็นนี่ตอกเนื้อนะครับ ส่วนนี้ตอกติวธรรมดานะครับ ใบแข็งนะครับ อ่ะ พี่น้องสนใจนะครับ รายละเอียดของตอกติวนะครับ ก็ค่อยทักเข้ามานะครับ กับตอกเนื้อนะครับ ค่ายเด็กบ้านนอกนะครับ พานทากีนะครับ นะ นี่คือรายละเอียดตอกเนื้อนะครับ ตอกเนื้อชุดใหม่นะครับ ของค่ายเด็กบ้านนอกนะครับ นี่คือตอกเนื้อด้ามจับแบบใหม่นะครับ ให้ทันสมัยขึ้นนะครับ มึงถ่ายนะครับ แล้วก็หัวนะครับ ลักษณะนี้เลยนะครับ ข้อดีของตอกเนื้อนะครับ คือเสียงใสสั่นง่ายนะครับ ข้อเสียคืออมความชื้นไวนะครับ อ่ะ นี่รายละเอียดจังซี่เลยนะครับ ราคา 470 บาท รวมส่งนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ นี่นะครับ ดังม่วนถี่ยิบนะครับ ละเอียดนะครับ นะ นี่คือตอกเนื้อนะครับ ตอกเนื้อชุดใหม่นะครับ นี่งามๆนะครับ อ่ะ นี่รายละเอียดตอกติวนะครับ นี่คือรายละเอียดตอกติวนะครับ ตอกติวคัดพิเศษใบเขียวนะครับ ของค่ายเด็กบ้านนอกนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นลิมิเต็ดทั้งขายนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตอกติวใบเขียวคัดพิเศษนะครับ ข้อดีคือเสียงใสนะครับ ข้อเสียนี่คือใบอ่อนนะครับ แค่นั้นนะครับ ผมออกแบบมาเพื่อสั่นตอกเบาๆนะครับ เบาๆนะครับ บ่ต้องเน้นสั่นแฮงนะครับ เหมาะสำหรับปลายฤดูกาลนะครับ ใบเขียวนะครับ ฟังเสียงนะครับ แค่นี้นะครับ บ่ต้องสั่นแฮงนะครับ นะครับ นี่รายละเอียดตอกใบตอกนะครับ ละเอียดยิบนะครับ นี่คือตอกติวคัดพิเศษใบเขียวนะครับ 1,070 บาทนะครับ ลิมิเต็ดของค่ายเลยนะครับ มาเบิ่งตอกติวใบแข็งนะครับ ตอกติวธรรมดาของทีมงานพรานโมนะครับ ตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับนะครับ เหมาะสำหรับสายมือแข็งๆนะครับ เน้นสู้ลมดีนะครับ ทนนะครับ ทนนะครับ ความชื้นบ่ค่อยอมความชื้นปานใดนะครับ ทนนะครับ แต่ใบแข็งนะครับ ข้อมือแข็งๆนี่สั่นได้สบายนะครับ สำหรับตอกติวธรรมดานะครับ 400 เอ้ย 570 บาทนะครับ สำหรับตอกติวใบแข็งนะครับ ของพรานโมนะครับ ฟังเสียงนะครับ เสียงก็ดีนะครับ เสียงใสดีนะครับลูกค้าเอาไปกับเขาดีนะครับ แต่ว่าพี่น้องต้อง ขยันหลีดใบเนี้ยนะครับ เพราะว่าเป็นตอกใบแข็งนะครับ เป็นตอกใบแข็งนะครับ แต่ว่าเสียงดีนะครับ สู่ร่มดีนะครับ สู่ลำมอกลำข้างนี่สู่ดีนะครับสำหรับตอกชุดนี้นะครับนะ พี่น้องอยากได้ก็ มึงรายละเอียดเอานะครับ นี่คือรายละเอียดตอก ติว570 บาทนะครับ ของพานโมนะครับ ใบแข็งแต่เสียงม้วนนะครับ เสียงนี้ สั่นแห้งนะครับต้องขอมือต้อง กระเจ้าแห้งแน่นิดนึงนะพี่น้อง ฮะ